ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับเกม จี ที เอ five m กันนะฮะผมอ๋อสำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกคนนั้นไปฟาร์มเล่นนะฮะเราจะพาทุกคนไปฟาร์มหมูเห็ดเป็ดไก่นะอ่างานขาวงานขาว งานดำก็ ตำรวจยังไม่เข้านะฮะเข้าคนเดียวโอ้ อยากทำงานดำมากเลย เนี่ยมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณนะสวัสดีครับผมกับผมซอสคาปูชิโน่นะครับผม
ใช่ฮะ ใช่ฮะคุณซอกนั่นเองหรือว่ามาจากช่องเอลซ่าล็อกเก็ตนะฮะ
สวัสดีครับ
ไปฮะเราจะพาทุกคนไปฟาร์มกันเลยก่อนจะไปฟาร์มนั้นเราก็ ไปโรงพยาบาลก่อน เดี๋ยวไปส่งที่โรงพยาบาลหน่อยฮะเพื่อน
ได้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 
ไปซื้อหมูซื้อเป็ดซื้อไก่เลยด้วย
เดี๋ยวไปดู
เอ้ยเดี๋ยวกูเอารถตัวเองไปก็ได้
อ่าได้ได้ได้
เพราะว่ารถกูมันสี่ร้อยโล ไปเจอกันที่ฟาร์มเด้อ
ได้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 
มาครับเอารถตัวเองไปดีกว่าเพื่อความง่ายได้ ไปฮะ ชิว ขั้นแรกนะเราก็ต้องไป ที่โรงพยาบาล จะไป หาหมอฉีดยานะฮะ เลือดเราไม่ไหวแล้ว มาฮะถึงโรงพยาบาลกันแล้ว ขออนุญาตไปหาหมอนะฮะ
ได้ครับ
สวัสดีครับฉีดยาหน่อยฮะ
เขียนได้คำใหญ่ครับ
เข็มใหญ่ฮะ
ครู่นะครับ
โซยมาม่ารอครับ เลือดต้องเต็ม
พี่ไปไหนมาครับนี่
อะไรอะไรนะฮะ
พี่ไปไหนมาครับนี่
อ่าไปจกปูนมาฮะ
อุ้ยมีตอรอแล้วเหรอพี่
ยังฮะตะตะกี้ตะกี้ฮะ
อ้าว
ผมกำลังจะไปฟาร์ม
ตะกี้นี่ พี่ไปฟาร์มอะไรอ่ะ
หมูไก่ประมาณนี้ฮะ
อ๋อ เออพี่ไอ้ฟาร์มพวกหมูพวกไก่เนี่ยมันวิ่งอัตโนมัติปะหรือว่า
ไม่ครับวิ่งเองฮะ
อะไรนะพี่
วิ่งวิ่งเองครับ
อ๋อวิ่งเองหนูก็ว่ามันได้กล่องดำเยอะปะพี่
ใช่ฮะ ได้ ครั้งละหนึ่งฮะอย่างเช่นเรา หมูหนึ่งตัวก็ได้หนึ่งเลยฮะ
เฮ้ยมันก็ได้เยอะอยู่นะ
ใช่ฮะได้เยอะอยู่ฮะ
แต่ว่าเราต้องกดเลี้ยงบ่อยๆใช่ไหมพี่
ใช่ฮะต้องแบบคอยให้อาหารด้วยฮะ
โอ้ยหนูทำหมูตายหลายตัวแน่เลย
<laughs> ไม่ไม่ต่างกันฮะผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน
ได้ได้ งั้นหนูไปลองไปฟะไปทำฟาร์มบ้างดีกว่า
ได้ฮะเจอกันที่ฟาร์มเลยก็ได้ฮะถ้ามีโอกาสฮะ
โอเคครับ
ครับผมเจอกันฮะ
ได้ครับได้ไว้เจอกันครับ
เฮ้ย คุณหมอลาออกจากหมอไปทำงานซะ ยืนซื่อๆ <laughs> ลาออกจากหมอไปทำงานเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ <laughs> ขั้นแรกต้องต้องไปที่ ร้านค้านะฮะไปซื้อ หมูกับไก่แล้วก็หัวอาหารด้วยนะฮะ มาถึงเซเว่นกันแล้วฮะ โอ้ย เจริญและรุ่งเรือง ไปครับเที่ยวนี้ต้องทำมาหากินหน่อย เงินน้อย เอาหมูเห็ดเป็ดไก่ไปสักห้าสิบตัว ไปครับ ยัดใส่ท้ายรถกันเลย กดตัวไหนวะ L หรือเปล่า เออ ใช่ L เหี้ย เยอะจัด ไม่ซื้อแล้ว <laughs> เออ ผมก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกัน เพิ่งเข้ามา ตั้งแต่ผมขายคอมเก่าผมได้คอมใหม่ก็ เพิ่งเข้ามาเล่นวันนี้แหละฮะ มาถึงฟาร์มกันแล้ว โอ้ย ไหนวะไอ้ซอก ไอ้ซอกอยู่ไหนซอกเอ้ย โอ้เพื่อนยังไม่มา ไอ้พวกหมูพวกไก่อะตัวละสองร้อย แต่ผมเล่นแรกๆตัวละร้อยกว่า <gasps> ไปฮะเอาไปขายกัน จี ที บี คันนี้ก็ซื้อคันแรกนะฮะ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้อัดคลิปเลย เพราะคอมมันไม่ไหวนะฮะ ไปครับ let's go เดี๋ยวรถไปซ่อมด้วยดีกว่าเติมน้ำมันด้วย มาทั้งทีแล้วคันนี้ไม่ได้ขับนาน ก็เติมน้ำมันกันก่อนเลยนะฮะ อ่า รถทรงญี่ปุ่นจัด แบบวัยรุ่น เจ ดี เอ็ม งี้ <laughs> โอ้ย เต็มเต็มเลยฮะ นี่ก็จะไปที่ตลาดโลกก่อนนะฮะ มาขายของกัน เดี๋ยวไปซ่อมรถด้วย รถคือแบบไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นนะ อ่า ดูดิว่าเราจะได้มาเป็นกี่บาท หนึ่งหมื่นก็เป็นสองหมื่นห้านะ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ไปครับ รถไปซ่อมกันเลย สวัสดีฮะซ่อมรถหน่อยฮะ อันนี้เป็นบอทนะเออ ซ่อมแค่เครื่องก็พอแล้ว โอเคฮะเราซ่อมรถเสร็จแล้วเราก็ ไปที่ขายของกันเลยเอ้ยไม่ใช่ขายของสิ อะไรวะฟาร์มฟาร์มเออ ไปครับ let's go รถคันนี้ก็ไม่ได้แรงมากนะ ไอ เจ็ด ก็แรงกว่านิดนึง ถึงฟาร์มกันแล้วโอ้ย ฉันได้ฉันดีนั่นไง นะครับ แล้วก็เอาหมูเอาอะไรออกมาจากท้ายของ จี ที บี กันนะฮะ มาฮะ ฟาร์มกันเลย ครับผม ตอนนี้เราก็ทำการฟาร์ม เสร็จทั้ง สี่สิบ ตัวนะ หมูไก่ สี่สิบ ก็เป็น แปดสิบ ตัวนะ ใช้เวลานานมาก โอ้โห โคตรนาน กว่าจะเสร็จ เหลืออีก สามร้อย กว่าตัวใน จี ที เอ่อ ไอ ไอ เจ็ดนะ โคตรเยอะ นะครับ เราเอาไปขายดีกว่า โอ้ย ดิบดิบดิบ รถแรงเกินก็อย่างนี้แหละ นะฮะ โอ้ย เกือบใส่กับเสาไฟเลยตัว มาฮะ มาถึงแล้ว ขอยัดไข่เลยละกัน ไหนเอาของออกมาใส่ นี่ เอามาให้หมด อืม อะไรที่เป็นน้ำหนักอีกนะ
ไม่คนสวย
อะไร
ไม่ค่อยเห็นนะ
เหลือหนึ่งตัว โอ้ my god ในท้ายรถ ใคร ต้องเอามาขายหมด ดูดีเราได้กี่บาทฮะ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งตัว เหลืออีกหนึ่งตัว หนึ่งตัวก็เอาอะ
มาก
อ๋อมันอันนี้ได้ใช่ไหมมันตกปลาได้
เป็นเงินเป็นทอง
เออ
ใครบีบแต่วะ <laughs> ทำไมตลาดโลกตอนนี้มันวุ่นวายจัง ไหนดูดิได้เงินมา รวมกับเงินเก่าก็ สองหมื่น นะ เท่าที่ได้มา เพราะตอนแรกผมก็มีสองหมื่น ตอนนี้ก็มีอยู่สี่หมื่น ก็ถือว่าคุ้มนะ อ้าวผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นเกมอะไร หรือว่าผมจะมาทำอะไรกับ five m ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ลาก่อนนะครับ